ผสมกันไปเลย อ่า มาแล้วครับหอยหลอดปลอดสารนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ครัวคุณหอยนะฮะแต่ก็ยังมีเรื่องสุขภาพมาฝากอยู่ดีนะฮะวันนี้เราไม่ได้เป็นอาหารแต่ว่าเป็นน้ำผักครับผักจากWynnFarmนะฮะนี่เป็นผักคอส คอสนี่นะฮะจะมีประโยชน์ก็คือเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเอามานี่คือเป็นแบบเหมือนดีท็อกซ์สับปะรดก็แก้ท้องผูกนะฮะส่วนแอปเปิลเขียวและแอปเปิลแดงนะฮะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยถือว่ามันเป็นการดีท็อกซ์นะฮะสำหรับหอยสอดหอยสอดปลอดสาร หอยหลอดปลอดสารนะฮะวันนี้คอสซึ่งบอกได้เลยว่า ในใน ไลน์ แอด WynnFarm ไทยแลนด์นี่ถือว่าเป็นพระเอกเลยทีเดียวนะฮะนี่ผักคอสของเรานะฮะมีคนกล่าวขานว่าอร่อยมากๆถ้าสนใจก็ แอด WynnFarm ไทยแลนด์นะครับจะมาเป็นล็อตๆนะฮะวันนี้อย่างแรกเราต้องเอาน้ำผลไม้มาสกัดออกมาเอาน้ำมาก่อนนะครับเอ่อ อืม อืมเข้าใจอยากให้เข้ามา อืมอืม อืม ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าบ้านผมจะมีเครื่องแบบนี้ เยี่ยม พอยังเอาอีกอันนึงจบไปเลยนะ นี่เราจะปั่นน้ำนะฮะตอนนี้ก็คือแก้ท้องผูกได้นะฮะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะครับแล้วก็แอปเปิล ปั่นรวมกันไปเลยนะ ปิดก่อนจ้าปิดก่อนจ้า เดี๋ยวสิปรบมือแล้วค่อยปิดเออ เอาปรบมือไม่ต้องแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวหั่นหั่นหั่นอ่าแอปเปิลก่อนนะครับทั้งแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลแดง อ่ะเดี๋ยว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังจะทำ เอ่อตรงๆนะพอเรามีผลิตภัณฑ์จากWynnFarmเป็นผักอะไรเงี้ยเราอยากทำน้ำผักขาย อืมเร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้นะครับอ่ะอย่างละสองลูกก็พอ ผสมกันไปเลย เหมือนกับกบใส่ไม้เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ผมว่ามีทำง่ายฮะมีเครื่องอะไรแบบนี้ก็ได้มีเครื่องแบบง่ายๆปั่นๆก็ได้ เออปึ๊บก็ไป เหมือนช่างไม้แต่ว่าทำง่ายฮะ เอาผลไม้มา กับผักนะเป็นการดีท็อกเลย มีมีมีแอปเปิลแดงด้วยแอปเปิลแดงด้วย อืมพอดีอ่ะเต็มพอดี โอเคปิดปิด มาครับต่อเนื่องเราได้น้ำผลไม้มาแล้วนะครับน้ำสับปะรดแล้วก็แอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลแดง อืม กลิ่นผลไม้หอมมากต่อไปก็จะเป็นการเอาคอสนะฮะตัดออกนิดนึงหัวหัวนะฮะ อ่ะอีกสักหนึ่งต้น นะฮะ ทุกคนมองกันใหญ่นะฮะ <laughs> ไม่ได้ทำยำไม่ต้องมาห้าม อ่ะใส่เน้นๆไปเลยดีกว่า นะฮะ เป็นผักคอสนะฮะซึ่งเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายดีนะฮะ อ่ามันเป็นพืชใบเขียวอ่ะ อืม แล้วก็นี่คือคอสแล้วก็ผสมด้วย นี่ น้ำสับปะรดฮะ อืม ผม สูตรนี้นะฮะเราไม่ใช้เครื่องปรุงอะไรทั้งนั้นไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรทั้งนั้นเราจะใช้ความหวานของผลไม้แล้วก็ความ ผักอาจจะมีรสขมนิดๆมันก็เลยจะผสมผสานออกมา รสชาติพอดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะแต่ เรื่องประโยชน์แล้วก็ผมเชื่อว่าผมใส่ผมว่า ใส่หมดเลยดีกว่านะ อืม เอาละมาใช้เครื่องปั่นที่เราซื้อมานะฮะ บึ๊บเสร็จ เป็นการที่ทดสอบเราแล้วล่ะว่า <laughs> เอ็งร้องว่ะ ปั่นนะกดปั่นเลยนะ กดปั่นนะ เอาล่ะ โอเคไหมต้องกดโอเคไหม มาดิมาดิ นี่ไงมันมันกระพริบอยู่เนี่ย ไปออกไป <laughs> เห็นไหมฮะผมกดแล้วมันก็ทำงานของมันเองนะฮะหนึ่งนาที อ่า เก่งมากเก่งมากเมื่อกี้มีเขาเรียกว่ากุมารทองฮะกุมารทองมาทำให้นะครับและนี่คือผักคอสWynnFarmกับผลไม้ ถือว่าเป็นเครื่องดื่มดีท็อกแล้วกันนะฮะ โอ้ยมาแล้วสีดีสีดีสีดี เฮ้ยสีโอเคนะ ผมว่านี่ใช้ประโยชน์ดีมากเพราะเราเคยทำเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแบบเรื่อยๆก็คือมีมีเคลมีคอสมีอะไรพวกเนี้ยจริงๆใส่กล้วยเข้าไปหน่อยก็ได้กล้วยก็ดีกล้วยก็ดีแต่ผมว่าด้วยผัก superfood ของเราแล้วเนี่ยผสมกับรสชาติตามชอบอ่ะบางคนชอบแบบลักษณะมีจุยซี่นิดๆก็จะเป็นอาจจะเป็นส้มอ้าวสดเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาละครับ เราจะใส่แล้วก็กินกันสดๆเลย นี่เราไม่ได้สูนจริงๆแล้วมันใช้แบบสูญญากาศก็ได้นะฮะแต่ว่า เราไม่ใช้ กินกันแบบสดๆเลย นะครับผักแบบดีท็อกนะฮะเฮ้ย สีสีสีงามดีนะสีงามดีนะ นี่ นี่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  รสชาติจะเป็นอย่างไร เจ เชิญนะนี่คนนี้นะฮะเพื่อสุขภาพจริงๆอ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมรสชาติมันเป็นยังไงแล้วแบบเดี๋ยวผมเข้าข้างตัวเองไงว่าผมทำอร่อยเชิญฮะ หมดแก้วฮะหมดแก้ว เป็นไงบ้าง ฮะ ตาตาลอยลอย <laughs> แต่ไม่รู้รสชาติอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะแต่ว่า มันมี สุขภาพที่ดีถือว่ารับประทานแล้วก็โอเคเขาก็บอกว่าอร่อยดีแต่ผมเชื่อว่าผมต้องรับประทานเองก่อนนะฮะก่อนที่จะให้คนอื่นรับประทาน เสียงอะไรฮะ อ๋อ โห เจ คุณไม่เคยกินผัก ผมบอกเลยว่าอร่อยฮะผมจะกินให้หมดแก้วแล้วผมบอกได้เลยว่าเข้ามากสำหรับผมว่าถ้าผักกับสับปะรดเนี่ยมันจะเข้ากันได้เกือบทุกอย่างเลย อ่า มาแล้วเฮ้ยเพิ่งทำครั้งแรก แต่ อร่อย เฮ้ยจริงๆอันนี้อันนี้จริงๆเลย และนี่ก็คือผักคอสWynnFarm กับผลไม้ก็คือสับปะรดแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงสามารถเกี่ยวกับระบบขับถ่ายแล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระโอ้เข้ากันดีถ้าใครชอบคลิปนี้กด subscribe แล้วก็ notification ด้วยครับผมบอกได้เลยว่าผมกินอีกแก้วให้คุณดูเดี๋ยวคุณหาว่าผม เล่นๆผมจะดีท็อกตัวเองเนี่ยแหละ เจ ดู <laughs> ไม่มีปัญหาผมรับประทานเองฮะ อ่า หอยหลอดปลอดสารครับ